สวัสดีครับ พบกับป๊าม๊าพาลุยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เราจะไปไหนกันนะ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดนะครับ แล้วก็จะไปซัปโปโรโทยะโอตารุนะครับ
อืม อ่ะ ไปหลายเมือง
ใช่ ตอนนี้ก็เวลาตีสองแล้ว
วันนี้เราเปิดรายการแปลกๆนิดนึงเนาะ
เครื่อง ใช่ เดี๋ยวเครื่องเราจะออกตีสามนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลย
Fasten your seatbelt. Thank you.
วี ไอ พี นั่งสบาย ดูดู
の揺れに備え、シートベルトをお締め置きください。これよりフライトモード対応の電子機器類をお使いいただけます。電子タバコを含む機内での喫煙は固く禁じられております。何かございましたら。
ป๊าม๊า ตอนนี้เราลงเครื่องมาแล้วเราอยู่ที่ไหน
เรามาที่อ่าเมืองไทย คนไทยเนี่ยตั้งชื่อว่าที่นี่หุบเขาไฟนรก
โอ
ใช่ไหม้
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าหุบเขาจิโกดานิ
จิโกดานิอ๋อ
อ่า
ตอนนี้อากาศนะประมาณลบสามถึงลบสี่นะ ดูรอบๆแล้วนะครับ
อ่า แต่ต้องขอบอกก่อนว่าเรามาที่นี่ที่แรกเลยหลังจากที่เราลงจากสนามบินนิวชิโตเซะนะคะที่ฮอกไกโดแล้วก็พามาที่นี่ที่แรกเลยนะคะ
อืม อือฮึใช่ ตอนนี้อากาศหนาวมาก ลบสามลบสี่เนาะ
ขอขอบรรยายนิดนึงว่าเอาลบสามหนาวหนาวก็จริงแต่ว่าพอมาอยู่เดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีกลิ่นกำมะถันนิดนึง
ใช
ที่เขาเรียกอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่ามันจะเป็นหุบเขาไฟอะค่ะที่เหมือนไฟไม่มอด
่ ใช่ภูเขาไฟ
มันทำให้มี อ่ะ
เป็นภูเขาไฟที่ไฟยังไม่มอด
ใช่ไหม อ่ะทำให้มีน้ำพุร้อนขึ้นมาแล้วก็จะมีกลิ่นกำมะถัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
ประมาณนั้น ค่ะ
อันนี้เราอยู่อีกมุมหนึ่ง เรากำลังจะขึ้นไปดูนะฮะ โอ้ย ชอบจริงอากาศแบบนี้ <laughs> เอาไปที่ไทยได้ไหม
หมวกแดงหมดละ
<laughs> อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงมุมของน้ำพุเนาะ เดินกัน
อืม
ไป ถึงแล้วนะครับ ตรงส่วนภูเขาไฟที่ยังไม่ดับด้านหลังไง
สังเกตว่าจะมีไอ เห็นไหมคะตรงนั้นมันคือ
เป็นกำมะถันขึ้นมาเลย
ใช่เป็นเป็นน้ำร้อนน้ำพุร้อนเดือดตลอดเวลานะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อธรรมชาตินะคะ มันจะไม่ได้มีการจัดแจงอะไรขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็จะมีตลอดปีนะคะ
ใช่ โอ้
อืม
สวยมาก เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆดีกว่าตรงนี้ไป เป็นไงมะ
ขาวมากดูดิ
<laughs> ดูนะฮะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ อ่ะ
แน่จริงถอดถุงมือดิ แน่จริงถอดถุงมือ
เอ่อตอนนี้เราเดินลุยหิมะนะครับ
หิมะโคตรขาวอ่ะเอาจริง
ใช่ เพื่อเราจะลุยไปใกล้ปล่องที่มันเป็นปล่องภูเขาไฟ เราก็เลยเดินลุยขึ้นมาถึงหนาวแล้วก็เพื่อทุกคนครับ เฮ้ย
หนาวมาก
ไปไป อืม ไหวไหมหมอมะ จม
จมจมหิมะจมหิมะโอ้ย โคตรขาวอ่ะ เห็นไหม
โอ้ยจะถึงแล้ว
หิมะ
<laughs>
โดนหน้า หนาว
ตรงนี้สวยมากครับ เดินมาถึงแล้ว นี่ดูด้านหลังเรา ไงหม่าม้าอยากไปตรงไหนต่อ ข้างล่างปะเห็นมีทาง
ข้างล่างมันมีมันมีที่แบบไปใกล้กว่านั้น
ไปใกล้เลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมดูดิภาพ
เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะคะ พาไปตรงนู้น
ใช่ ไป ทางลงไปนี่หม่าม้าขอบายนะฮะ เพราะว่า น่าจะกลัวลื่น อันนี้ก็กลัวลื่นเหมือนกัน เพราะว่า ทางเดินน้ำแข็งค่อนข้างเกาะ เลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง เอาแค่ พอไป ไหวแล้วกันเนาะ ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้ว <laughs> นี่นะครับ ตรงนี้คือปอง อ๋อ อันนี้เราถึงศาลเจ้าก่อน ศาลเจ้าของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ จะมีคนรออยู่บนนู้น นั่นก็คือหม่าม้านะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะหมุนไปให้ดูข้างหลังนะฮะ นี่ สวยงามมากๆวันนี้ หม่าม้ารีบเดินไปไหน
เขาบอกว่าถ้ามาที่ฮอกไกโดอ่ะนมฮอกไกโดนี่อันดับหนึ่งขึ้นชื่อ ก็เลยว่าจะไปหานมฮอกไกโดกินหน่อย
อ๋อ โอเค
อันนี้ที่บอกนะคะคือนมฮอกไกโด แล้วก็ที่เขาบอกว่าอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อกาแฟที่ใส่นมฮอกไกโด แล้วถ้าจะกินนะคะ ต้องคือต้องหยอดเหรียญเข้าไปแบบนี้แล้วมันก็
หยอดแบงค์ได้ แบงค์พันด้วย
อ่ะ
แบงค์พัน เดี๋ยวจะลองกินนมมันฮะ หยอดไงวะ เข้าแล้ว เราต้องเอาหมายเลข
อันนี้คือนมจืดนะคะ ตาเลือกเป็นนมจืด ได้มาแล้ว แล้วก็ทอนตัง
อ๋อแล้วแบบม้าจะเอาของอะไร เดี๋ยวว่าม้าไม่หยอดมา
จะเลือกแบบเป็นแก้วแบบนี้เนาะ เราก็อ่านไม่ออกหรอก
อ่า
แต่เรารู้รูปเอา
อ่าลองดู
มันน่าอร่อย แล้วก็หยอดไปนี่เป็นเหรียญน้อยนะคะ แล้วก็กดเบอร์อ่าสี่สิบสี่แล้วกันเนาะ นี้
ปุ่มสีฟ้า
อ่ะ โอเค สีฟ้า มันจะใกล้หน่อยนี้ เออมันออกมาอย่างนี้ เอาตังทอนนะคะ ตังทอน แล้วก็รับ แก้ว โอ้โห
ไป
ได้แล้ว เขาก็จะมีเอ่อหลอดดูดให้ด้วยอย่างนี้นะคะ
ไป นั่งดื่มกัน เราก็ได้มาแล้วนะฮะใน
เดี๋ยวเราจะลองแกะ เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องแกะอีก หรือต้องใช้หลอดดูด ต้องเขย่าก่อนไหม เราก็ไม่รู้ อ๋อ มันเป็น ไอ้นี่ไง มาว่ามันน่าจะ แกะ เปิดตรงนี้แกะนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะมือบังหน่อย โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก
อันนี้ นมนะครับที่ขึ้นชื่อที่สุดมาที่นี่ ต้องเป็นนมสิ่งนี้ด้วยนะจะเป็นนมจืดคุณภาพสูงสุดละ อ่า อืม อยากจะซื้อกลับ
ป้าลองเฉลยอะไรที่เมื่อกี้ของม้าคือยังไงนะ
ของม้าไปเปิดฝา
เมื่อกี้อุตส่าห์
เอาจริงๆคือมีรูตรงนี้ก็เอาหลอดมาแล้วก็เจาะป๊อกไปเลย
เงี้ยว อืม
นะ โอเคถือว่าเรา
เงี้ยว
ผู้ไม่รู้ไม่ผิด อะไรครับ
จะทิ้งขยะ แต่ต้องเน้นย้ำว่าที่นี่ไม่ดราม่าเหมือนเมืองไทยเนาะ ที่นี่เขาจะแยกขยะ แยกทุกอย่างว่างั้นเถอะ
แยกหลอด
อ่า แยกทุกอย่าง
แยกถ้วยอ่ะดูอันไหนแยกอันไหน
แยกฝา เนี่ย อันนี้ต้องอ่านภาษาอังกฤษ อันนี้คือกระป๋อง อันนี้ ขวด ขวดอะไรเนี่ย ขวดพลาสติกเหรอ ขวดแก้วอยู่นี่นะคะ ขวดแก้วที่อยู่นี่ อันนั้นขวดพลาสติก อันนี้ขวดแก้ว
อันนู้นล่ะอันนู้นกล่องกระดาษปะกล่องใช่กล่องปะใช่กล่องนมปะ
กระดาษ นี่กระดาษ อันนี้เป็นพลาสติก พลาสติกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะเห็นไหม
โอเค
เป็นกระดาษ
ทิ้งพลาสติก
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ อันนี้กระป๋อง อันนี้ขวด อันนี้ขวด อันนี้เราน่าจะตรงนี้ อันนี้ขวดนม
โอเค
อันนั้นพลาสติก ขวด ขวดพลาสติก อ่ะไม่ใช่แล้ว อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว
อันนี้ของปลาล่ะ
อันนี้ของฟ้าเป็นพลาสติกอยู่นี่
เออ ค่ะแยกเรียบร้อย ตอนนี้เราเข้ามาในห้องแล้วนะครับอ่ะมาม่า
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้า
อ๋อ
ญี่ปุ่น
ที่นี่เขาจะมีใช่ค่ะเขาจะมีเอ่อเหมือนโรงแรมที่กรุงเทพหรืออะไรอย่างนี้เนาะจะมีฟลิปฟล็อปแล้วก็มีที่ยัดรองเท้าเวลาใส่อย่างนี้เนาะคนที่ญี่ปุ่นเขาจะมีอย่างนี้นะ
เขาต้องใส่รองเท้าครับ ใช่ใส่รองเท้าของป้าด้วย โอเคไป
ก็จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะที่นี่มีของใช้ให้ครบหมดเลยนะคะ
เปิดไฟ
น่ารักมาก
โอ
เปิดไฟยัง้ไง
นั่นไงถูกแล้ว
อ่า โอ้ยน่ารักมากเลย
นอนกันแบบญี่ปุ่น
น่ารักมากเลย
นี่ ห้องสวยมากเป็นเสือญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่แล้วก็มีตู้มีทีวี
อื
นะคะแล้วก็น่ารักมาก
ม โต๊ะนั่งม้าโต๊ะนั่งแบบญี่ปุ่น
ใช่น่ารักมากเลย
นอนกันแบบนี
แล้วก็จะเป็นประตูอย่างนี้ป้าอยากให้ดูเนี่ยประตูตรงนี้
้
ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ moment อย่างนี้เลย
ไอ
นี่่ ไออาริกาโตเซมิสตา
<laughs>
เป็นไง
อยากเห็นห้องน้ำ
ได้อันนี้มันก็จะมีของใช้ให้ครบเลยเนาะห้องน้ำจะอยู่โซนนี้ไม่ใช่ เป็นไง นี
อื่
น่ารักมากมีของใช้ครบเหมือนกัน
ม
รีโมทอะไรวะ
รีโมทห้องน้ำ
รีโมทอะไรในห้องน้ำ
รีโมทชักโครกนี่ไง
คือที่
นี่ไงแบบผู้หญิงล้างแบบผู้หญิงล้างแบบผู้ชาย
ญี่ปุ่น ใช่ค่ะญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างเทคโนโลยีมากแล้วก็ เรื่องเอ่อสุขภาพเนี่ยเขาจะมาอันดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างพิถีพิถัน มีรีโมทอ่ะฉันนึกว่ารีโมทแอร์
ไม่ใช่ละมาดูรูปดูรูป
อืม
โอเคสวยมากน่ารักมาก
น่ารักมาก
งั้นพวกเราขอ พักผ่อนกันเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกต่อ เพราะว่า ตอนนี้
ห้าโมงเย็นแต่ว่า
แต่จะบอกว่าห้องที่เราพัก ติดกับทะเลสาบด้วย
ใช่
แต่ว่า ตอนนี้ห้าโมงเย็นมืดแล้ว
มืดเท่าประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มที่บ้านเราเลย
ใช่
เดี๋ยวเอาไว้เราพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีดีกว่า
ใช่ พรุ่งนี้เช้าเราจะให้ดูบรรยากาศของทะเลสาบ อันนี้ ชุดพร้อมไม่รู้ใส่ถูกหรือเปล่านะก็ไม่รู้อันนี้ชุดผู้ชายป่ะน่าจะใช่แหละ มันมีสีน้ำเงินกับสีเนี่ย
ไม่มันมีสีเดียวเออมันมีสีน้ำเงินมันมีอีกตัวหนึ่ง
ไม่สีน้ำเงิน เออใส่ไม่ถูกอ่ะอันนี้แล้วกันถึงญี่ปุ่นแล้วแหมนั่งพื้นเป็นไงเสือญี่ปุ่น ชงชาเป็นไงดูไม่ดีลินชา อ๋อ
เสียงจอ
ใช้อะไรชงนะใช้อะไรชง
คืออย่าว่าแต่ใช้อะไรชงถังขยะอยู่ไหน
นู่นนู่นในตู้เขามีในตู้
เออเหรอ
เขามีให้ครบหมดเลย
อืม
ต้องคนก่อน
ดมก่อน เสร็จปุ๊บ แล้วก็กินซอง
ไม่ใช่ <laughs> ถึงญี่ปุ่นแล้วได้กินชาด้วย
หอมชงเดี๋ยวไปคนก่อนหาที่คนก่อน
นู่นนู่นอยู่ในตู้นะปาไว้อยู่ในตู้โอเคขอขอตัวกรินก่อนนะครับ มาครับหลังจากกินข้าวเสร็จไม่น่าเชื่อว่า
มันมีอาณาจักรของป๊าป๋า
โรงแรมที่เราพักอยู่
โอ้โห
มีหมดเลยครับ
เป็นเวิร์กหนึ่งอ่ะ
นี่
มีทุกอย่างมีสติกเกอร์แบบถ่ายรูปสมัยนู้นเรามีเขาเรียกอะไรเนี่ย คือ คนคนที่เล่นเครื่องเล่นจะเข้าใจอ่ะนึกออกใช่ไหม
อืม ดูนะครับ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ใช่ป๊าป๊าแล้วล่ะครับ
มีอีกนะข้างหน้ามาดู
เงินเหรียญนะเงินเหรียญนะป๊าเงินเหรียญเรามีไหม
มีหยอดตุ๊กตา
นี่ป๊าต้องหยอดกระชับปองมาญี่ปุ่นต้องหยอดกระชับปอง
อ่าเขาเรียกอะไรนะ อันนี้สติกเกอร์นี่ป้านี่
กระชับปองเรื่องอะไรอ่ะ
ป้าดูนี่อันนี้ก็สติกเกอร์คือแค่เราเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้ที่ใส่สติกเกอร์
แล้วก็ อ่าหยอดเหรียญนี้ปุ๊บได้เลย
อาณาจักรมีสล็อตให้เล่นด้วย เป็นไง
ที่สำคัญที่นี่นะคะเขามีออนเซ็นให้ด้วยแช่ออนเซ็นนะคะพักที่นี่คือแช่ฟรี
ใช่ อยากแช่ออนเซ็นแต่ถ้าแช่ออนเซ็นต้องแก้ผ้าถ่ายไม่ได้
อ่ะ อืม เยอะมากเลยตรงนี้มีอีกนะ
โอเค
ดู
มามามีเหรียญไหมอ่ะ
ไปงั้นเราเล่นกันเลย
ขอขอลองเล่นหน่อยขอลองเล่นหน่อยอันนี้ขอลองนะครับ ไปเล่นไงวะ แบบนี้นะ เฮ้ยอย่ามาเล่าอย่ามาเล่าเลย
มันจะเหมือนสล็อตไหมใช่ไหมนี่ คือมันมีหลายอย่างมากเลยนะคะ
อ้าว อันนี้ใช่ห้าสิบไหมเนี่ย ใช่ แค่สามร้อยเหรอ
อ่ะ
เล่นไงอ่ะ
ได้ไหม สามร้อย
เฮ้ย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 
แล้วไงต่อ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
สามร้อยเยนนะคะ
กดหยุด
เราจังหวะด้วยดีให้มันตรงกัน โอ้โหตรงกันแค่สองอันขาดอีกอันหนึ่ง
ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
สามร้อยเยนนะคะ ต่อการเล่นหนึ่งครั้ง เฮ้ย โอ้โห
โอ้อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งที่สุดท้ายนะคะ
เฮ้ย
สามครั้ง
อย่างนี้เลยแล้วกัน
โอ้โห พลาดอันเดียว ไปตู้อื่น
อ้าว
ได้อีกเหรอ ตกลงเขาเล่นได้กี่ครั้ง
เฮ้ย
เอาเขาไม่เหมือนโบนัส
อะไรอ่ะมีแสงอ่ะ
มีเหมือนโบนัสให้นะคะ เมื่อกี้ให้กดเพิ่มได้หนึ่งที อันนี้เอาจริงๆคือเราเล่นไม่เป็นเนาะเราลอง <laughs> ได้อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ไปคีบเลยเนี่ย <laughs> อันนี้นะคะคือเรามาแก้ตัวนะคะ เรารู้แล้วเมื่อกี้เราหยอดไปสามร้อยเยนหุยทำไมได้สามอันตรงกัน สามอันตรงกัน อ่ะ เราหยอดไปสามร้อยเยนนะคะ ทีนี้ว่า อันเนี้ยมันจะหักเครดิตครั้งละสาม สามแต้มนะคะ อันนี้คือจำนวนเครดิตที่เหลือเราก็จะเล่นได้เรื่อยๆนะคะ เล่นได้เรื่อยๆ เห็นไหมเครดิตมันก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้สามารถเล่นได้ทั้งคืนนะคะ
ทำไมเครดิตฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อย
อุ่นจริง อุ่นจริง เพราะว่าข้างล่างมีถ่านอยู่
ๆไม่ใช่ละ อันนี้หน้าโรงแรมเรานะครับ
ใช่ค่ะ เราพักโรงแรมนี้นะ
อ่า ข้างในมีครบเลยทั้งออนเซ็นของเล่นคีบตุ๊กตา
ไปแล้วเรากำลังจะไปตะเวน
ด้านหลังไปทะเลสาบด้วย
ตะเวนราตรี
ไป หมานำจ้า
ไปเลยไปเลย ตอนนี้เป็น
เราก็เดินกันนะครับตามถนน
หนาวมาก
เออลื่นลื่นด้วย คือถนน
เพราะมันจะหิมะ มันจะแข็งตัวก็
ใช่ละลายเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้อันตรายสุด เราเดินมาหาร้านราเมงกันนะฮะ เหมือนว่าเราจะถึงแล้ว
เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก
ใช่
เลย
เออ สวยมาก โอ้ยตรงนี้สวยอะมา
อืม
ระวังลื่นระวังลื่น พอเราเดินมาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็เจอที่ที่แบบ มันจุดถ่ายรูปอะสวยมาก อุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์ไฟ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกันสักหน่อย มาม่าสวยมาก แต่ไม่เห็นมาม่า
เหรอ อันนี้เขาจะทำเป็นเหมือนแบบ อุโมงค์ตกแต่งขึ้นมาเฉยๆนะคะ ปิดสี่ทุ่ม
อ๋อ
ปิดสี่ทุ่ม ซึ่งจะมีจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคม
อื
นะคะ
ม สวยมากมาดู
ใช่ สวยมาก
ลองเข้าไป
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์แล้วนะคะ อุโมงค์เนี่ยเขาจะมีการจัดจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนะ สองพันยี่สิบ นะคะ
อื
ปิดสี่ทุ่ม
ม
นะคะ ใครจะมาก็มาได้นะคะ ด้านในเนี่ยมันก็จะตกแต่งหลายแบบ ข้างในช่องเนี้ยเนี่ยเขาจะมีป้ายด้วยนะ
สวยมาก
เขียนว่าเมืองโทยะนะคะ ซึ่งมันอยู่ในสี่เมืองที่เราจะไปนะคะ คือฮอกไกโดโอทารุนะคะ ทายะ แล้วก็ อะไรนะ มาลืม
<laughs> ซัปโปโร โทยะโอตารุ แล้วก็ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
สวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาเจอนะครับ สวยมากๆ แหมดูไปด้านหลัง ยาวมาก
ตอนนี้หม่าม้าเจอเซเว่น
เจอเซเว่น
หม่าม้า
ได้ได้ข่าวที่ไทยเซเว่นเต็มทุกซอย
มันเป็นความใฝ่ฝันว่าเซเว่นต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงอยากเห็น
อ๋อ
ไป ไป
อ่ะเอาเข้าไป ระวังระวังข้ามถนนระวังด้วย ทั้งรถทั้งน้ำแข็ง ระวังลื่น ไม่มีทางม้าลายรีบข้ามรีบข้าม
คนเยอะดีนะชอบ
ก็ ยังไม่สองทุ่มนะครับ เกือบสองทุ่มคนญี่ปุ่นก็ยังเดินเล่นกัน เยอะมาก
แต่รถจะไม่ค่อยเยอะนะ เซเว่น
เหมือนคนญี่ปุ่นจะเน้นเดินนะ ส่วนใหญ่ทั้งเด็กทั้งอะไรก็เดินกันนะครับ
แต่ที่นี่ที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะ เขาเน้นเรื่องขยะมาก ขยะเขาแยก แยกยิบย่อยเลย
นี่ไงดูถังขยะหน้าเซเว่น
คือ แยกพลาสติกแยกฝา
แยกแล้วแยกอีก
แยกขวด แยกทุกอย่าง แยกแม้กระทั่งเศษอาหารนะคะ
โอเค เออเขา ห้ามบันทึกภาพข้างใน
ได้
ก็คงได้แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เย่
เดี๋ยวรู้ตาม
เมื่อกี้เราเข้าเซเว่นนะฮะ มาม่าได้อะไร
ได้ชาร้อน เขาจะมีตู้ ตู้เอ่อ
ตู้ร้อน
เป็นตู้ร้อนนะคะ ได้ชามา เพราะว่าข้างในเมื่อกี้เราถ่ายไม่ได้เนาะ เราเลยเอามาให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ใช่ ของป้าได้อะไรโชว์หน่อย โชว์หน่อย
ของป๊าป๊า
พี่โอโชว์หน่อย
นี่เลย ชินจัง
ชินจังฮะ ชินจัง original
เป็นภาคภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นนะ
แล้วก็ที่นี่ก็จะเน้นขนมชีสนะคะ ที่นี่ขนมน่าทานมากเลยนะลูก
อ่า สรุปว่าเซเว่นญี่ปุ่นยังให้ถุงนะครับ
เนี่ย ก็มีมีอยู่ เพราะว่าเราอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แต่ที่เขาให้ถุงเพราะว่าเขามีระบบแยกขยะที่ดีที่สุดในโลก
เออเพราะว่าเหมือนที่เขาบอกเนาะว่ามีสนามบินหนึ่งที่สร้างโดยขยะ
นั่นเอง ขยะ
ทั้งสนามบินเลยลองไป
ใช่
search หาข้อมูลดูจริงๆเขามีการคัดแยกขยะที่ดีมากนะคะ
ใช่ ที่เขายังแจกถุงพลาสติกเพราะว่าประชากรทั้งประเทศญี่ปุ่น แยกขยะได้เป็นอันดับหนึ่ง แยกได้สะอาดที่สุดครับ
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันต่อครับ